เรียนท่านอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกับผมนาย Thanakrit thanawanakul นักศึกษาชั้นปีที่สามคณะครุศาสตร์สาขาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ได้รับมอบหมายจากกลุ่มหมู่มวลวิหกให้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการวจีสื่อใจในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ผมขอแจ้งรายละเอียดกิจกรรมในวันนี้นะครับ ว่าในวิดีโอนี้นะครับจะมีการพูดประเภทอะไรบ้างนะครับ ผมมีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปเชิญรับฟังได้เลยครับ การพูดประเภทแรกนะครับ ผมก็คือการพูดสุนทรพจน์ การพูดประเภทที่สองก็คือการพูดเล่าประสบการณ์ การพูดประเภทที่สามก็คือการพูดจรรโลงใจนะครับผม ต่อไปจะเป็นส่วนของการกล่าวรายงานต่างๆนะครับ ผมว่ามีการกล่าวอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับผมก็คือการกล่าวในงานแต่ง อันที่สองการกล่าวในงานศพ สามการแสดงความยินดี สี่และการกล่าวเปิดโครงการครับ หากทุกท่านทราบแล้วนะครับว่ารายละเอียดของกิจกรรมในวันนี้มีอะไรบ้างนะครับก็ผมขอนำทุกท่านเข้าสู่การกล่าวประเภทแรกคือการกล่าวในงานแต่งเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมากล่าวคำอวยพรในงานมงคลสมรสของคุณติ๊กและคุณตุ๊กตา ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของดิฉันค่ะ คุณตุ๊กตาเจ้าสาวแสนสวยในวันนี้เป็นเพื่อนสนิทของดิฉันตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษา จนตอนนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ คุณตุ๊กตาเป็นคนที่ตั้งใจเรียน เรียนเก่ง ชอบช่วยเหลือเพื่อน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เพื่อนทุกคนยอมรับในความสามารถของเธอ ทุกคนรักใคร่ไว้ใจเธอ เมื่อเรียนจบก็ได้ทำงานที่มั่นคงและมีอาชีพที่ก้าวหน้า คุณติ๊กถือว่าเป็นผู้ชายที่คู่ควรกับเพื่อนของดิฉันมากที่สุดค่ะ เพราะว่าคุณติ๊กเป็นคนที่คอยให้กำลังใจเพื่อนของดิฉันอยู่เสมอ เป็นผู้ชายที่อบอุ่น มีภาวะเป็นผู้นำสูง และมีอาชีพที่มั่นคง เป็นผู้ชายที่โชคดีมากที่สุดในโลกนะคะ เพราะว่าได้เพชรเม็ดงามเม็ดนี้ไปครอบครอง ดิฉันเลยอยากจะขอฝากข้อคิดในการใช้ชีวิตคู่ ว่าความรักคือความเข้าใจและการให้อภัยกัน การใช้ชีวิตร่วมกันย่อมมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง เปรียบเสมือนลิ้นกับฟัน มีอะไรก็ควรที่จะพูดคุยกันด้วยเหตุผล อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม อย่าเก็บเอาให้ขุ่นเคืองใจกัน ผิดพลาดไปก็ให้อภัยแก่กัน สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันอยากจะขอให้เพื่อนสนิทและคุณติ๊กนั้น มีความรักที่ก้าวหน้ามั่นคง มีชีวิตที่ราบรื่นและสมบูรณ์ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ดูแลกันและกันตลอดไป
เป็นไงกันบ้างครับกับการรับชมการพูดในงานแต่งนะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับผมทุกท่านคงจะมีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับการพูดในงานแต่งนะครับว่าอาจจะมีการพูดเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นขั้นเป็นตอนนะครับผมต่อไปนะครับผมจะพาทุกท่านไปฟังเกี่ยวกับการกล่าวในงานศพนะครับผมว่าในการศพเนี่ยจะมีการกล่าวเป็นอย่างไรนะครับผมว่าเขาจะมีลักษณะการกล่าวและการใช้คำพูดอย่างไรนะครับผมไปเชิญรับฟังได้เลยครับ
คำกล่าวไว้อาลัย คำกล่าวไว้อาลัยคุณพ่อแม้นเผือกเหลือง นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านประธานในพิธี และกราบเรียนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันนางสาวปวีณาดีใจ มีศักดิ์เป็นหลานของผู้วายชนม์ ขอเป็นตัวแทนจากลูกหลานและญาติพี่น้อง อ่านคำอาลัยเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่คุณพ่อแม้นเผือกเหลืองผู้วายชนม์ ประวัติของคุณพ่อแม้นเผือกเหลือง คุณพ่อแม้นเผือกเหลืองเป็นบุตรคนที่สองของนายมีเผือกเหลืองและนางเชื้อเผือกเหลือง เกิดเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ณ บ้านดายาว อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี มีพี่น้องสี่คนดังนี้ หนึ่ง นายม้วนเผือกเหลือง สอง นายแม้นเผือกเหลืองผู้วายชน สาม นายแบนเผือกเหลือง และสี่ นายใบเผือกเหลือง คุณพ่อแม้นเผือกเหลืองได้สมรสกับคุณแม่สอนเกือบเจริญ และมีบุตรธิดาสี่คน คือ หนึ่ง นายสายันเผือกเหลือง ปัจจุบันเป็นวิศวกรเกษียณอายุ สอง นายสายยุทธเผือกเหลือง ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ สาม นางสายหยุดบุญประเสริฐ ปัจจุบันทำอาชีพค้าขาย สี่ นางสายใจทวีผล ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูกรุงเทพมหานคร คุณพ่อแม้นเผือกเหลืองเคยทำงานที่บริษัทนวโลหะเครือปูนซีเมนต์ไทย และได้ลาออกมาเป็นเกษตรกรณชุมชนช่องสาริกาแห่งนี้ ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่คุณพ่อแม้นเผือกเหลืองอาศัยอยู่ที่นี่ ได้ให้ความช่วยเหลือและให้ความร่วมมือในกิจกรรมของชุมชนด้วยดีมาโดยตลอด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้บริจาคที่ดินจำนวน สาม ไร่ หนึ่ง งาน เพื่อสร้างอนามัยช่องสาริกา ซึ่งปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลช่องสาริกา เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ คุณพ่อแม้นเผือกเหลืองได้จากไปอย่างสงบด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว รวมอายุ เก้าสิบสี่ ปี แม้ว่าคุณพ่อแม้นเผือกเหลืองได้จากพวกเราไปแล้วยังคงเหลือแต่คุณความดีที่ท่านได้กระทำไว้ ซึ่งยังคงประทับอยู่ในความทรงจำของลูกหลานญาติพี่น้อง และหมู่มิตรทุกคนอย่างไม่มีวันลืม ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณความดีที่คุณพ่อแม้นเผือกเหลืองได้กระทำไว้ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ตลอดถึงกุศลกรรมที่ลูกหลานญาติพี่น้องและหมู่มิตร ได้ร่วมกันทำอุทิศให้ในวันนี้ ได้โปรดดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อแม้นเผือกเหลือง ไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพดังที่ปรารถนาด้วยเทอญ
หลังจากทุกท่านได้ฟังคำกล่าวในงานศพแล้วนะครับผมทุกท่านก็คงจะทราบกันแล้วนะครับว่าการพูดในงานศพเนี่ยต้องมีลักษณะการพูดเป็นอย่างไรนะครับผมต่อไปนะครับจะเป็นคำกล่าวการแสดงความยินดีนะครับผมก็การกล่าวแสดงความยินดีนะครับก็จะมีด้วยกันหลากหลายสถานการณ์นะครับผมแต่ในคลิปของพวกเราในวันนี้นะครับเราจะยกสถานการณ์ไหนมานะครับเชิญชมรับฟังได้เลยครับ
ท่านผู้บริหาร คณาจารย์ ศิษย์เก่า และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พันธกิจที่สำคัญยิ่งของมหาวิทยาลัย คืองานด้านวิชาการตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ได้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของคนไทยอย่างเด่นชัด โดยการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกไปรับใช้ประเทศชาติ เบื้องหลังความสำเร็จของมหาวิทยาลัยนั้น กล่าวได้ว่า คณาจารย์พิเศษผู้มีคุณูปการต่างๆ คือพลังที่สำคัญในการผลักดันวงล้อแห่งพันธกิจ ทางด้านวิชาการของมหาวิทยาลัยให้หมุนไปตามจุดมุ่งหมาย สมควรอย่างยิ่งที่มหาวิทยาลัยจะสรรเสริญเกียรติคุณของท่านเหล่านี้ ในวาระที่มหาวิทยาลัยเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี นอกจากนี้ บรรดาศิษย์เก่าซึ่งนำวิชาความรู้ที่คณาจารย์ประสิทธิ์ประสาทไปให้ ไปใช้สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ จนประสบความสำเร็จในชีวิต เผยแพร่ชื่อเสียง และศักยภาพทางวิชาการของมหาวิทยาลัย ก็ควรได้รับการสรรเสริญในฐานะที่เป็น สี่สิบ เพชรน้ำเอก ในวาระนี้ ดิฉันขอแสดงความยินดีกับคณาจารย์พิเศษ ผู้มีคุณูปการด้านวิชาการ และศิษย์เก่าผู้เป็นเพชรน้ำเอกทุกท่าน ที่มาร่วมในงานสรรเสริญเกียรติคุณในวันนี้ และเหนือสิ่งอื่นใดก็ขอแสดงความยินดีกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ที่มีทรัพยากรบุคคลที่ทรงประสิทธิภาพ เป็นกำลังสำคัญที่จะรังสรรค์ประโยชน์แก่ประเทศชาติ อันเป็นที่รักยิ่งของเราสืบต่อไป
ต่อไปนะครับผมจะเป็นการกล่าวเปิดโครงการนะครับว่าการกล่าวเปิดโครงการเนี่ยจะมีลักษณะการพูดอย่างไรและต้องมีคำพูดอะไรบ้างนะครับผมว่าปกติเนี่ยเขาจะใช้คำพูดอะไรและสามารถรับชมได้ภายในคลิปนี้เลยครับเพื่อทุกท่านจะได้ทราบและเข้าใจร่วมกันนะครับ
ท่านวิทยากร คณาจารย์ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ปัจจุบันเราทุกคนต่างเผชิญกับความเครียดในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิต เรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัว การเรียน หรือรวมไปถึงการงาน หนทางหนึ่งที่เราจะสามารถช่วยลดความเครียดให้กับตัวเราได้นั่นคือการอ่าน เพราะการอ่านเป็นการสร้างสุนทรีในหัวใจ รวมทั้งเป็นการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ของผู้อ่านอีกด้วย จึงนับเป็นโอกาสอันดียิ่ง ที่วันนี้เราจะได้พบและรับฟังเรื่องราวอันเป็นประโยชน์ จากปากของนักเขียนระดับรางวัลยอดเยี่ยมแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากความรู้และประสบการณ์ต่างๆ ที่เราจะได้รับแล้ว กระผมหวังว่ากิจกรรมวันนี้คงจะทำให้ใครหลายๆคนหันกลับไปอ่านหนังสือกันมากขึ้น นอกเหนือจากการพูดกันมากขึ้นและฟังกันมากขึ้น ตามที่เราได้ยินได้ชมจากสื่อต่างๆ และอาจเป็นจุดประกายให้ใครหลายๆคนเกิดแรงบันดาลใจในการแต่งบทร้อยกรองเป็นงานอดิเรก หรือยึดเป็นงานหลักก็เป็นได้ ในโอกาสนี้ กระผมขอให้การจัดงานในวันนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการ และขอเปิดโครงการสนทนาภาษาไทยในหัวข้อ คุยกับโชคชัยบัณฑิต นักดีไซน์ ณ บัดนี้
หลังจากที่ทุกท่านนะครับได้ฟังรับชมรับฟังไปแล้วนะครับ ว่าการกล่าวการเปิดโครงการเนี่ยมีลักษณะการพูดเป็นอย่างไรนะครับผมต่อไปนะครับผมผมจะพาทุกท่านเนี่ยเข้าสู่การกล่าวประเภทสุดท้ายนะครับผมก็คือการกล่าวต้อนรับผู้ร่วมสัมมนานะครับ ว่าการกล่าวต้อนรับผู้ร่วมสัมมนาเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะครับผมเชิญชมรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับ กับผมนายกฤษณะ กัลยา วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่องการกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมสัมมนาภาษาอังกฤษของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ผู้คนทั่วทั้งโลกต่างให้การยอมรับว่าเป็นภาษาสากล ผู้คนที่สามารถพูดอ่านและเขียนภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วนั้น ย่อมได้เปรียบมากกว่าผู้อื่น โดยเฉพาะโลกในทศวรรษนี้ ซึ่งเป็นโลกของการติดต่อสื่อสารไร้พรมแดน แต่ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่โลกของการติดต่อสื่อสารไร้พรมแดนนี้ได้ เราจำเป็นที่จะต้องก้าวข้ามผ่านกำแพงที่เรียกว่ากำแพงภาษาให้ได้เสียก่อน นับเป็นนิมิตหมายอันดีอย่างยิ่งที่ในวันนี้ เหล่าคณาจารย์ นิสิต และนักศึกษาทุกท่าน ได้มาเข้าร่วมการสัมมนาในครั้งนี้ เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และยังช่วยกันหาหนทางในการก้าวข้ามผ่านกำแพงภาษานี้ไปให้ได้ ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา กระผม ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่าน จะประสบความสำเร็จดังที่ผู้จัดได้ปรารถนาไว้ ขอขอบคุณครับ
จบไปแล้วนะครับผมกับประเภทของคำกล่าวต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคำกล่าวในงานแต่งงานศพหรือการเปิดโครงการต่างๆนะครับผมต่อไปนะครับผมจะพาทุกท่านเข้าสู่การพูดประเภทต่างๆนะครับผมว่าการพูดประเภทต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างซึ่งผมจะยกตัวอย่างการพูดประเภทต่างๆเนี่ยมาให้ทุกท่านเนี่ยรับชมรับฟังกันด้วยกันสามประเภทนะครับผมก็คือหนึ่งการพูดสุนทรพจน์การพูดเล่าประสบการณ์และการพูดจรรโลงใจนะครับเชิญชมรับฟังได้เลยครับผม
ชาติไทยพัฒนา ชาวประชาสามัคคี เรียนท่านประธานท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ ชาติไทยพัฒนา ชาวประชาสามัคคีในวันนี้ ถ้าชาติใดมีความพร้อมเพียงกัน ในหมู่นั้นก็เจริญเพลิดเพลินผล ให้เกิดสุขสมหมายคลายกังวล เพราะทุกคนสามัคคีดีต่อกัน ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ จากบทประพันธ์ที่กระผมกล่าวไปนั้นแสดงให้เห็นว่า ชาติไทยจะพัฒนาได้ก็ต่อเมื่อประชาชนมีความสามัคคี ความสามัคคีในที่นี้หมายถึง การรวมพลังกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทั้งกำลังกาย กำลังความคิด กำลังความรู้สึก สุดแต่ผู้ใดจะมีกำลังอย่างใด แล้วใช้กำลังความสามารถนั้นพร้อมเพรียงกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เมื่อประเทศชาติมีคนพร้อมเพรียงกันเช่นนี้ ย่อมนำไปสู่ความเจริญมั่นคง เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข ประเทศชาติจะเทียบเท่านานาอารยประเทศได้ และสิ่งที่สำคัญจะเป็นสิ่งที่คุ้มครองป้องกันภัยต่างๆ ทุกคนทราบไหมครับว่า เมื่อใดก็ตามที่คนในชาติแตกความสามัคคีกัน ทั้งในด้านความคิด คำพูด การกระทำ คิดถึงประโยชน์ส่วนตนมากกว่าผลประโยชน์หมู่คณะแล้วไซก็ก่อให้เกิดความเกลียดชัง คิดทำลายซึ่งกันและกัน แตกความสามัคคีกันอย่างสมบูรณ์ในที่สุด เมื่อแตกความสามัคคีแล้ว วิกฤตทุกอย่างก็พร้อมใจเคลื่อนพลเข้าสู่สังคม แม้กระทั่งประเทศชาติก็ได้อย่างง่ายดาย เช่นนี้เมื่อครั้งสุนทรภู่ไปกรุงเก่า เห็นสภาพปรักหักพังของเมืองอโยธยาก็อดที่จะบันทึกไว้ไม่ได้ว่า กำแพงป้อมขอบคูก็ดูลึก ไม่น่าอ้ายข้าศึกเข้ามาได้ ยังปล่อยให้ ข้ามเข้าเอาเวียงชัย โอ้กระไรเหมือนบุรีไม่มีชาย กรุงศรีอยุธยาแตกไม่ใช่เพราะไม่มีทหาร แต่หากครานั้นเป็นการแตกเพราะความสามัคคีภายใน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในภาวะสังคมในปัจจุบัน ความสามัคคีเป็นสิ่งที่ต้องการเป็นอย่างมากสำหรับคนในชาติ การสร้างความสามัคคีนั้นทำได้ไม่ยากครับ เราทุกคนต้องปลูกฝังกันตั้งแต่ยังเด็ก เช่นในวัยเรียน คราใดที่ครูเปิดเพลงให้นักเรียนร้องเพลงร่วมกัน เพลงสามัคคีชุมนุม เวลาเราทำกิจกรรมร่วมกัน ทำให้จิตใจของกระผมรู้สึกฮึกเหิม มุ่งมั่นในความสามัคคี ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เมื่อความสามัคคีเกิดขึ้น จะทำสิ่งใดก็จะสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันให้คนในชาติมีความสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทั้งความสุข ความสงบ และภาพของศิวิไลวัฒนาสถานภาพของชาติ จะบังเกิดขึ้นแน่นอน ขอบคุณครับ
เป็นไงกันบ้างครับทุกท่าน หลังจากที่ทุกท่านได้ฟังการพูดสุนทรพจน์ไปแล้ว ท่านรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาไหมครับ อ่า ลักษณะของการพูดสุนทรพจน์นะครับ ก็จะมีการใช้น้ำเสียง ท่าทาง และการเว้นวรรคของคำพูดนะครับ เพื่อเสริมแรงให้กับการพูดให้มันดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะครับผม ต่อไปจะเป็นการพูดเล่าประสบการณ์นะครับผมว่ามันจะมีลักษณะเป็นอย่างไร เชิญชวนรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายกฤษณะ กัลยา วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง การเล่าประสบการณ์ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มพูด ขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศให้เข้ากับการพูด โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มเล่ากันเลยครับ ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วนะครับ โดยที่วันนั้นเนี่ยเป็นวันพฤหัสบดีหนึ่งของเดือนพฤศจิกายนนะครับ โดยวันนั้นเนี่ยมีการฝึกหนึ่งที่ถูกเรียกว่าเป็นการฝึกที่โหดและหินที่สุดของนักศึกษาวิทยาทหาร ซึ่งก็คือการฝึกอยุธยาวิทยาลัยฟันซิดิว โดยการฝึกเนี้ยจะกินระยะเวลาทั้งสิ้นเนี่ยสิบห้าวัน เป็นการฝึกต่อเนื่องนะครับ ไม่มีวันหยุด โดยการฝึกที่ผมพูดถึงเป็นช่วงที่ยากที่สุดคือวันที่สิบห้าของการฝึก หรือคือวันที่ผมกำลังเล่าต่อไปนี้ โดยเปิดวันมาเนี่ยครูฝึกจะให้เราไปรับอาวุธปืนนะครับ และเมื่อทุกคนได้รับอาวุธปืนเรียบร้อยแล้ว จะโดนสั่งทำโทษด้วยการวิ่งรอบสนาม สี่ร้อย เมตร ในระยะเวลา หนึ่ง นาที และหากใครทำไม่ทัน จะต้องมาวิดพื้นต่อ ซึ่งแน่นอนครับ ไม่มีใครทำทัน เพราะว่าเวลามันน้อยมาก และสิ่งที่เราแบกไปด้วยไม่ใช่แค่ตัวเปล่า แต่เป็นทั้งรองเท้าคอมแบท ชุดนักศึกษาวิทหาร และอาวุธปืน เอช เค สามสิบสาม ที่หนักประมาณ สามถึงสี่ กิโลกรัม และเมื่อไม่มีใครทำทัน ทุกคนก็โดนวิดพื้นต่อ จำนวนที่ทุกคนต้องวิดพื้นก็คือ สี่สิบ ครั้ง พอวิดพื้นเสร็จ ทุกคนก็ลุกขึ้นยืน และครูฝึกก็เรียกไปเข้าแถว และจากนั้นก็โดนทำโทษต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 จนกระทั่งมีเพื่อนของผมคนหนึ่ง เป็นลมล้มทั้งยืนลงไป แต่สิ่งที่ครูฝึกพูดออกมาในตอนนั้นก็คือ ที่เหลือเนี่ย ให้วิดพื้นจนกว่าเพื่อนของคุณเนี่ยจะฟื้นขึ้นมา ซึ่งมันเป็นคำสั่งที่ทำให้พวกผมรู้สึกท้อแท้เป็นอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกันที่สิ้นเสียงคำสั่งนั้น เพื่อนของผมที่ล้มลงไป พยายามประคองตัวเองลุกขึ้นมาให้ได้ เพื่อหวังว่าเพื่อนจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเพราะเรา และพอเขาลุกสามารถลุกขึ้นมาได้ ครูฝึกก็เปลี่ยนการทำโทษ ไปเป็นให้ลุกนั่ง และการทำโทษก็ดำเนินต่อไปทั้งวันทั้งวันทั้งวันสลับกับการฝึกซ้อม จนกระทั่งจบวันและจบการฝึกฝน สิ่งที่ผมได้จากการฝึกเนี่ย คือหนึ่งเลย ความรักสามัคคีที่มีต่อหมู่คณะ สอง ร่างกาย สาม ก็คือประสบการณ์ที่ไม่สามารถหาได้จากที่ไหน แม้กระทั่งภายในห้องเรียน ซึ่งผมก็หวังว่าสิ่งที่ผมเล่ามาเนี่ย จะสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ฟังนะครับ ในการที่จะค้นหาประสบการณ์และสิ่งใหม่ๆ ในชีวิตของตนเองได้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ
มาถึงการพูดประเภทสุดท้ายนะครับผมก็คือการพูดจรรโลงใจนะครับการพูดจรรโลงใจเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับการพูดโน้มน้าวใจหรือไม่นะครับผมเราก็จะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เริ่มแพร่ระบาดตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นไวรัสที่มีความคล้ายไข้หวัด แต่มีความรุนแรงมากกว่าหลายเท่า หากได้รับเชื้อไวรัสเข้าไปจะมีอาการไข้สูง เจ็บคอ ไออย่างรุนแรง และหากเชื้อเข้าสู่ปอด ปอดก็จะถูกทำลายลงในที่สุด เพื่อเป็นการหยุดเชื้อเพื่อชาติ และไม่ให้แพร่กระจาย เพื่อเป็นการป้องกันตนเองและลดยอดผู้ติดเชื้อ รัฐบาลจึงประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ทำการปิดประเทศ และมาตรการให้กักตัวหยุดเชื้อเพื่อชาติ ซึ่งโอกาสนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่ทุกคนจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ที่สถานการณ์แบบนี้ได้มีโอกาสอยู่ร่วมกันที่บ้าน ได้ดูทีวีด้วยกัน ทำกิจกรรมต่างๆมากมายด้วยกัน และทุกคนก็ได้ใช้เวลาว่างด้วยกันให้มีความสุข สำหรับคนที่มีเวลาว่างนะคะ ก็อาจจะทำสิ่งที่ตัวเองเคยอยากทำและยังไม่มีโอกาสได้ทำนะคะ โอกาสนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ ในช่วงเวลาของการกักตัวนะคะ ทุกคนจะมีเวลามากขึ้น เพราะเราไม่ต้องเอาเวลานะคะ ไปทิ้งหลายๆชั่วโมงบนท้องถนนที่เราต้องเดินทางไปทำงานหรือไปโรงเรียน แล้วเราก็จะมีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ ทำสิ่งที่อยากทำอย่างเช่น อ่ะอยากทำอาหาร เพราะว่ามีความฝันว่าอยากเปิดร้านคาเฟ่ก็อาจจะฝึกทำอาหาร ฝึกทำขนมนะคะ แล้วก็อาจจะจัดมุมบ้านนะคะ ให้ดูดีขึ้นที่พร้อมใช้งานนะคะ จัดเป็นร้านเหมือนร้านคาเฟ่ จัดเป็นมุมกาแฟ นั่งจิบกาแฟทุกเช้านะคะ และก็ถ่ายรูปอวดเพื่อนใน Instagram ได้ด้วยค่ะ และจัดสวนเล็กๆนะคะ มีทั้งพืชที่เราชอบ ผักที่เราชอบ หรือต้นไม้ที่เราชอบนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม และก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายด้วยค่ะ การมีคาเฟ่เล็กๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะคะ แต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้ทำค่ะ ความฝันของฉันจะเป็นจริงได้ ก็ต่อเมื่อเรามีเวลาว่างและศึกษามัน ในการทำธุรกิจหากต้องศึกษาเพราะว่าการทำธุรกิจมีการมีความเสี่ยง ดังนั้นถ้าเกิดเราใช้เวลาตรงนี้ในการกักตัวเนี่ย หรือว่าทำงานที่บ้าน หาเวลาในการหาความรู้หรือทำอะไรให้มากขึ้น เราก็จะหาเรื่องดีๆจากเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้น เปลี่ยนมุมมองความคิดเพื่อใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเราทุกคนจะรอดพ้นวิกฤตไปด้วยกันค่ะ
เป็นไงบ้างครับ การพูดจรรโลงใจเนี่ยก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับผม มีลักษมีความรู้สึกคล้อยตามกับผู้พูดผู้ฟังนะครับผมทำให้การพูดเนี่ยดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับที่พวกเรานำเสนอเนี่ยพวกเราตั้งใจที่จะสืบค้นนะครับ ตั้งใจที่จะทำงานและตั้งใจที่ทำคลิปนี้ขึ้นนะครับผมเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ความรู้กลับไปไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ คณะผู้จัดทำนะก็ขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็กลุ่มหมู่มวลวิหกขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ